ลูกหลานมาบึงว่าเขามาดูที่มาแบบได้บบดนี้ให้หนว่ลูกหลานนี่แหละประเทศแคนาดาเขาจะเลิ่มนชัได้ เขาดูที่มะนะเดีย๋ยวจะให้ทาเบิ้งใกล้ๆเด้อยเห็นไ่มอันนี้มันการดูที่มะเอาที่มะไปทิ่มลงน้ำน้ำน้ำใหญ่ค้นไปเป็นลายร้อยลายต้นหัวฉันไปแต่ละมือ นี่คือวิธีการเขาเอาหิมะไปถิ่มอยากให้ลูกหลานทั้งเมืองเราได้เห็นก็มีคนนั่นยางไปก่อนเพื่อว่าให้ว่าเขาท่านสมัยขนาดใดเห็นะ ี่มาคันคันนี่ต้องเต็มคันนี้เต็มคันที่สองแลนเขามาใส่โรถเต็มคันนี้ขันนั่นต่อไปอันนี้คือมันขนาดใหญ่ได้โหลดนี่นะโมเมนน้อยได้คุณคันนี้เต็มปึ๊บคันนี้เต็มปึ๊บก่อน ซ้อโลด <Yeah. S 1> นนเหวนป่าวขันดิเต็มขันีิแลนเข้ามาซ้อนเบียนกันไปอยู่เป็นหลายๆร้อยคันอันนี้เนียดเนียดยืนเมนหัวหน้าหัวหน้าควบคุมมีสามคันสำหรับคุมงานให้มันไปตามบ่อยมีเกิดอุบัติเหตุบ่อยมียัง มันหัววนาหัววนาเขาควบคุมเห็นบอ่อันนั้นมาต่ออีกอันนี้มันคือเมืองแคนาดาประเทศแคนาดาเขาจะเหตุวิทยาแบบได้มาตรฐานเห็นบ่รถคันนี้สโลอไว้รถรถคันนี้สลวไว้นนไ,ปไปกต่อเท่านั้นแต่ว่าเขาไปต่อไว้เห็นบ่คันนั้นต่อไว้รถ พอลูกยกมือยกโป้ยเขาลดนะเอ็นบอกอจูนี่เตรียมไว้แล้วรอไว้ขั้นในเต็มแล้วเขามาช้อนชๆอนชอนชอนชอนคุณยางน้อยสิบขั้นต่ละเที่ยวของเขาแปลว่ารถบักขนาดใหญ่ได้ผูใ้ใด,ดแก่หลายก็ได้หลายได้จักเที่ยวมือหนึ่งเที่ยวหนึ่งเท่าไรเขาอะไรกันแน่น,นอนแปลว่าเพื่อเดียวนีหายแวบนีมานีหายแบวบ,บ,บเลยนะผุ้เดียวนีนะเ็นบอก เบรดคันนี้ไปแล้วคันนั้นหายแวบ,บเลยเห็นบอกเห็นบอกมุมีเลยนะเกี้ยงปัญญังมันเอาไปบุตรเดียวสุดเส้นทางกันนะ่บะบุพเพขอดานาทีหายแวบ,บเลยนะคันนี้ก็มาอีกคันนี้ก็ได้เห็นบอกคันนี้ก็แก่ไปเห็นบอกแปลว่าซื้อไผซื้อมันรถไผรถมันนะบางนั่นเต็มบางนั่นหนีบักที่สองเขาไปซ่อนบักที่สามเขาไปซ่อนไม่โลดแล้วก็ ไปถอกถอกแล้วงขึ้นมาใหมโง่ขึ้นมาเอาไหมเล่นให้มือนึงได้ลายเทียวอันนี้คือวิธีการของการดูที่มะไปถิ่มอย่าให้ลูกหลานได้เข้าใจเนาะบ้านนี้เขาทุ่มเงินงบประมาณใส่เพื่อหับใส่ประชาสนหับใส่ประชากรเขาแมนจิอุปหิมะมีอุปสรรคยั้งเขาก็บ่บมีเพราะว่าเขาสู้กับทุกอย่างและเขาก็พร่อมหบใสบริการ ถ้าว่าเขาบูดูดบูยังประชาชนว้าวขึ้นมาหรืออันนั้นขึ้นมานน่เขาต้องได้หลับผิดชอบได้ถือปั๊บใหม่ได้เห็นบ่บวานนี้หมอนั่นกวาดไปแล้วหมอหลดน้อยนี่ยังมากวดเบิ่งได้มาตรฐานบอสเรียน,นมาตามถนนว่าบนได้บดได้มันต้องดูดออกหมอหลดน้อยนี่เล่นมากวดอีกได้มีหมอท้างหลังยังกวดอีกได้เนี่ยเห็นบอกเดี๋ยแวบบมากวดเบิ่งว่าได้มาตรฐานบอน่กวดไปแล้วนี่มันยังบ่ได้ข,าข้างข้อาย่าหมอนี่กวาดไปอีกได้น่ะ โอนีอ่อน้อยนี่รถอันนี้มันกวาดสำหรับทางยางโมงนี่นะรถขนาดน้อยว่าฉันไปขนาดน้อยกว่าเนา,นอาอขออันนั้นก่อนพุ่นบักท่านั้นกวาดทาั้งหลังอีกยังมีอีกคัดกวาดทาั้งหลังเอาเท่านี้แหลนะเนาะผมก็นเ่ง